แทบทุกพรรคที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลนะฮะสัญญาว่าตอนเลือกตั้งไว้สัญญาว่าอยากจะผลักดันการแก้ของรัฐธรรมนูญแต่มันไม่เคยเกิดความสำเร็จอะไรเลยนะฮะ
วะ อะไรวะนั่นน่ะ
เพราะนั้นการที่
จะไปแก้ทำไมรัฐธรรมนูญน่ะยายไม่เข้าใจเลยลูกเอ้ย โอ้ ไอประชามติอีกยายได้ยินมา มันเกี่ยวอะไรกับการเลือกตั้งด้วยก็ไม่รู้
คุณแม่ต้องอย่างนี้ก่อนนะครับรัฐธรรมนูญเนี่ยเหมือนโครงสร้างบ้านตอนนี้ถ้ารัฐธรรมนูญมันบิดเบี้ยวมันพังก็เหมือนบ้านที่พัง แม่อยากให้บ้านแม่พังไหม
ไม่พังไม่พัง ใครมันจะไปอยากให้บ้านพังเราเองก็พูดไปเรื่อย บ้าหรือเปล่า
แม่รู้ไหมว่ามันพังยังไง
เว้ยใครมันจะไปรู้เรารัฐธรรมนูญน่ะมันมีมาตั้งนานแล้วไม่เห็นมีใครเขาจะมีปัญหาอะไรเลย มีก็พรรคเด็กวัยรุ่นพวกนั้นแหละ อุ้ย
นี่ไงมันเหมือนโครงสร้างบ้านแต่มันเป็นบ้านที่พังอยู่เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าเหมือนบ้านที่พังยังไงทุกวันนี้บ้านที่พังเนี่ยมันเหมือนว่าบ้านเราเนี่ยมีประตูที่ขโมยแอบเข้าบ้านได้ตลอดเวลา โดยที่เราเนี่ยไม่รู้ตัวขโมยเข้าไปทำอะไรครับก็เข้าไปขโมยของ บ้านเราเนี่ยทุกวันนี้ประเทศเราเหมือนมีคนทุจริตคนโกงอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองถูกไหมแม่ แต่กลายเป็นว่าไม่เคยมีใครจับโจรได้เลย เพราะบ้านของเรามันพังมีช่องแอบให้ขโมยเข้าบ้านตลอดเวลาคุณแม่อยากซ่อมบ้านไหมแบบนี้
ถ้าโจรมันขึ้นบ้านได้ตลอดอย่างนี้ข้าก็ต้องซ่อมแล้ววะ เฮ้ย ถ้าเป็นไปได้นะ ข้าก็อยากจะรื้อมันทั้งหลังไปเลยนะ ซ่อมใหม่ให้มันปลอดภัยดีกว่า
ใช่ทำใหม่ทั้งหลังได้ยิ่งดีบางทีเนี่ยถ้ามันพังมากๆทำแบบปะผุแก้ตรงนี้ทีแก้ตรงนี้ทีกว่าจะเรียกผู้รับเหมามาจ้างมาซ่อมเนี่ยมันแพงใช่ไหมบางทีทำใหม่ทั้งหลังอาจจะคุ้มกว่าถูกกว่าดีกว่าใช่ไหมครับ
โอ้ย โอ้ย แล้วม.112น่ะจะไปยุ่งอะไรกับเขา
ไม่เกี่ยวเลยครับจริงๆเรื่องรัฐธรรมนูญอย่างที่บอกว่าเหมือนโครงสร้างบ้านใช่ไหมครับเราแก้บ้านให้เราแข็งแรงใช่ไหมโจรเข้าบ้านไม่ได้ ถ้ามีโจรเข้าบ้านเราต้องจับโจรได้ใช่ไหมแม่ อันนี้แหละคือการแก้รัฐธรรมนูญเลย
อ๋อเหรอ โอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ข้าก็งงตั้งนาน สรุปมันไม่เกี่ยวกันใช่ไหมที่พรรคเขาจะมาแก้อะไรนั่นน่ะก็ถ้ามันจะทำให้บ้านเราปลอดภัยก็ดีข้าก็เห็นด้วย ทุกอย่างมันก็ต้องตรวจสอบได้แล้วก็ปลอดภัยข้าเนี่ยเข้าใจเองละ เดี๋ยววันที่8 กุมภาพันธ์เห็นเขาว่ามีทั้งสสบัญชีรายชื่อแล้วก็เห็นชอบ3ใบใช่ไหม ข้าเห็นแล้วล่ะ เดี๋ยวข้าไปกาเห็นชอบแล้วกันบ้านข้ามันจะได้ ปลอดภัยสักที อยู่กันได้สักที
บ้านพังต้องซ่อมประเทศพังต้องแก้นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องแก้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ครับอัปเดต OS ประเทศไทย 2026 ทำไมระบบเดิมถึงไปต่อไม่ได้
อัปเที่จะถามว่าทำไมต้องแก้รัฐธรรมนูญเขาให้มาแก้ปัญหาปากท้องประชาชน
นั่นสิทำไมต้องแก้รัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญปี 60 ไม่โอเคยังไงเดี๋ยวหาคำตอบไปด้วยกันครับ นอกจากเรื่องที่มาของรัฐธรรมนูญที่มาจากคณะรัฐประหารแล้วนะครับเรื่องที่ถูกซ่อนอยู่และดูเจ็บปวดมากที่สุดในรัฐธรรมนูญปี 2560 นั่นก็คือการลดทอนอำนาจของประชาชนครับเพราะจากที่รัฐธรรมนูญปี 40 กับ 50 ชาวบ้านทุกคนเคยมีอำนาจอยู่ในมือคือถ้าประชาชนรวมตัวเข้าชื่อกันตั้งแต่ 20,000 คนหรือ 50,000 คนขึ้นไปนะครับสามารถใช้สิทธิ์ในการถอดถอนนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นสส สว รัฐมนตรีรวมไปถึงประธานศาลฎีกาประธานศาลรัฐธรรมนูญประธานศาลปกครองสูงสุดหรือแม้กระทั่งองค์กรอิสระนะครับอย่างสตง.กกต.ถ้าหากว่าเขาทำผิดก็สามารถโดนปลดได้ด้วยพลังของประชาชนครับแต่รัฐธรรมนูญปี 60 นะครับกลับเอาดาบนั้นของประชาชนไปยื่นให้กับองค์กรอิสระที่ประชาชนไม่ได้เลือกมาเป็นคนจัดการกันเองนะครับโดยใช้ชื่อเรียกว่ามาตรฐานทางจริยธรรมที่องค์กรอิสระเขียนกันเองนะครับแต่มีโทษรุนแรงถึงขั้นการประหารชีวิตทางการเมืองหรือการตัดสิทธิทางการเมืองตลอดชีพนั่นเองครับ
อะ
เดี๋ยวฉันยกตัวอย่างและอธิบายตรงนี้ได้เลย
ได้เลยฮะอาจารย์ดีมาก
ได้เลยนะคะว่า ประชาชนเนี่ยเดือดร้อนไหมกับการที่ได้สวที่หัวกันเข้ามาเป็นชิ้นเป็นอัน แล้วเข้าแพ็กกันเข้ามา แล้วไปเลือกองค์กรอิสระ
อืม
นะทุกตำแหน่งเลย
อืม
ถ้าประชาชนเดือดร้อนนี่แหละค่ะรัฐธรรมนูญระบุเอาไว้ใช่รัฐธรรมนูญระบุไว้ว่าสวมาจากการเลือกกันเองของ
ที่ต้องแก้ อา
20 กลุ่มอาชีพ
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ย ไม่ให้ประชาชนเลือกกันเอง
อืม
มีคนมาสมัคร 48,000 คนเลือกเอา
ครับ
200 คนเฉลี่ย
อืม
240 คนที่มาสมัครได้สว1คน ในขณะที่เลือกตั้งสสเนี่ย1เขตเลือกตั้งต้องมีประชากร 150,000 คนถึงจะได้สส1คน เห็นไหมคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
สวมาจากใคร สวมาจากการเลือกกันเอง นี่ก็คือบัญญัติเอาไว้ในรัฐธรรมนูญ
อื
อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่คนทั่วไปแบบจะรู้สึกว่าฉันอยากเลือกสวแต่รัฐธรรมนูญบอกไม่ให้คุณเลือกให้เลือกกันเอง
ม ครับ อืม
ตึกสตงถล่มถามบอกว่าเรารู้สึกว่าคนที่เขา เป็นผู้ที่บริหารอยู่เนี่ยควรจะต้องออกมารับผิดชอบไอ้ตึกเต้าหู้เนี่ย
ครับ
มันจะแผ่นดินไหวที่พม่าแต่มันตึกมาถล่มที่เมืองไทยเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกเลย
อืมอืม
เสร็จแล้วเนี่ย หาผู้รับผิดชอบไม่ได้เราเดือดร้อนเราบอกว่าเนี่ยจะต้องเอามาเนี่ยจัดการมันถอดถอนมันถอดถอนไม่ได้ค่ะรัฐธรรมนูญไม่ได้ให้สิทธิประชาชนในการถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระใดๆเลย
ครับ เออๆ อื
รวมทั้งสสสวไม่ถอดถอนไม่ได้เลย
ม ไม่ได้ครับ
นี่เห็นไหมคะว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยมันมีรูโหว่
อืม
แล้วก็มีช่องว่างมากมายสว ไปไม่ได้มาจากประชาชนแต่ไปเลือกองค์กรอิสระ
ครับ อืมอืม
แล้วองค์กรอิสระมีอำนาจมากมายศาลรัฐธรรมนูญ9คนลงมติกันเสร็จเรียบร้อยถอดถอนนายกรัฐมนตรีวาระเดียวไป2คนแล้วปีละคน
ครับ
แล้วคนล่าสุดนี้ก็ไม่รู้จะไปเมื่อไหร่ การเมืองขาดเสถียรภาพโดยสิ้นเชิงแล้วเศรษฐกิจมันจะดีได้ยังไง
อื
นี่มาจากรัฐธรรมนูญทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่ฉัน
ม
ให้ฉายาว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่อัปลักษณ์มากแล้วมีรูรั่วถ้าเป็นเรือเนี่ยมันจมไปแล้ว
ครับครับ โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราแบกมันต่อไปไม่ไหวแล้วเราต้องเปลี่ยนค่ะเพื่อให้อำนาจของประชาชนเนี่ยสูงสุด
ครับ อืมอืม ครับ
แล้วทุกตำแหน่งที่มาเนี่ยต้องยึดโยงอยู่กับประชาชนเราจึงต้องแก้รัฐธรรมนูญ
เปิดทางให้เห็นชอบหรือเปล่าว่าให้ทำฉบับใหม่เท่านั้น นี่คือผมพยายามไปช้าๆเลยสำหรับ3ขั้นตอนนี้นะฮะ ดังนั้นรัฐธรรมนูญปี 60 นั้นจะยังคงมีสภาพบังคับใช้จนกว่าประชาชนจะลงคะแนนเห็นชอบกับครั้งที่ 3 แล้วก็เปรียบเทียบรัฐธรรมนูญปี 60 เสมือนรถยนต์คันหนึ่งทุกวันนี้ต้องมาคิดกันว่ารถยนต์ที่มันมีปัญหามันต้องซ่อมหลายจุดมันต้องซ่อมหลายจุดเนี่ยต้องเข้าอู่เป็นระยะเป็นระยะแบบนี้ ไอการซ่อมไปทีละจุดมันจะเพียงพอหรือเปล่าหรือว่าทีเดียวยกเครื่องใหม่เลยหรือว่าเป็นการซื้อรถยนต์คันใหม่เลยมันแตกต่างกันลองฟังคุณไอติมครับ
ถ้าเปรียบให้เห็นภาพง่ายๆครับถ้าเราคิดว่ารถยนต์ตอนนี้เราขับอยู่เนี่ยมันไปต่อไม่ได้แล้วจะเข้าอู่ซ่อมแค่กี่จุดมันไปต่อไม่ได้ควรจะซื้อรถยนต์คันใหม่ประชามติครั้งแรกคือการถามว่าจะริเริ่มให้ไปหารถยนต์คันใหม่ไหม ประชามติครั้งที่2คือเราจะวางกรอบยังไงดีว่าใครจะไปช่วยเราหาจะวางกรอบเรื่องรุ่นสีเรื่องยี่ห้อว่าจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าหรือไม่แล้วรอบที่3ถึงเป็นรอบที่เราเห็นตัวรถยนต์คันใหม่และตัดสินใจว่าเราจะสละทิ้งรถยนต์คันเดิมเพื่อไปใช้คันใหม่หรือไม่ดังนั้นอย่ามาโกหกกันเรื่องตีเช็คเปล่าเรื่องการฉีกรัฐธรรมนูญครับถ้าเปรียบ
เกี่ยวข้องกับข้อดีข้อเสียในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะ ในส่วนข้อดีเนี่ยอาจารย์ปริญญาก็ชี้ว่า น่าจะได้แก้ไขให้เป็นรัฐธรรมนูญที่ปราบโกงได้จริงๆสมชื่อ ก็ยกคำกล่าวนะครับหลายคนนั้นยกให้รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนั้นเป็นรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงแต่ดัชนีชี้วัดความโปร่งใสของประเทศไทยนั้นมันกลับแปลกเหมือนกันปราบโกงยังไงแต่ดัชนีมันต่ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เกิดเหตุการณ์มากมายที่มันชี้ให้เห็นว่าตัวโครงสร้างมีปัญหาอาจารย์ก็ยกตัวอย่างว่าอย่างเช่นตึกสตง.ถล่มนะฮะเครนก่อสร้างสะพานพระรามที่2ถล่มสร้างก็ไม่แล้วเสร็จสักทีเครนก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงระหว่างกรุงเทพไปถึงโคราชจากโคราชต่อไปถึงหนองคาย ก็หล่นลงมาแล้วก็ทับรถไฟปกติธรรมดาที่วิ่งตรงสีคิ้ว ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แม้ว่าที่ผ่านมาสังคมจะรับรู้ว่ามันมีเรื่องของการจ่ายเงินใต้โต๊ะจ่ายตังทอนอะไรแบบนี้ฮะแต่ว่าเพราะไม่เคยมีกลไกในการตรวจสอบและถ่วงดุลองค์กรอิสระอย่างแท้จริงใช่หรือไม่จึงทำให้เกิดเหตุการณ์สลดแบบนั้นเกิดขึ้นแล้วตอนนี้เริ่มต้นเดินหน้าตรวจสอบไปบ้างหรือยังหรือว่าเรื่องเงียบไปแล้ว รวมไปถึงคดีหัวสวที่ตอนนี้ผ่านมานานเกือบ2ปีแต่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ยังไม่ส่งสำนวนให้ศาลฎีกาสักทีศาลฎีกาก็ยังไม่ได้มีโอกาสที่จะวินิจฉัยสักทีทั้งหมดก็สะท้อนว่ารัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันที่ใช้ชื่อว่าปราบโกงนั้นมีปัญหา
ถ้าอย่างนั้นเราใช้โอกาสนี้ถามทั้งสองท่านเลยได้ไหมว่าความสำคัญของการลงประชามติในคราวนี้มันมากขนาดไหนคือถ้าเกิดสมมุติว่า เราพลาดไปเนี่ย มันเสียโอกาสมากน้อยขนาดไหน
คือถ้าถามลำดับความสำคัญนะ ผมว่าประชามติ เรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยสำคัญยิ่งกว่าการเลือกสสนะจัดลำดับแบบนี้เลยนะ คือบางคนบอกโอ้ยคราวนี้เลือกสสสำคัญกว่าประชามติของแถมไม่ใช่ครับประชามตินี้ของหลักเลยครับเพราะว่าอะไรเลือกสสเนี่ยเข้ามาทำหน้าที่ชั่วคราว4 ปีดีไม่ดี2 ปีก็ไปแล้ว แต่รัฐธรรมนูญเนี่ยถ้ามีการที่จะออกแบบใหม่ แล้วก็เขียนโดยคนที่เป็นกลางแล้วก็สร้างกติกาที่เป็นธรรมแล้วก็ทำให้เกิดกลไกทางการเมืองที่ดีในบ้านเมืองเราเนี่ยมันอยู่ไปอีกนานเป็น10 ปีนี่คืออย่างที่หนึ่งนะ การเทียบความสำคัญผมถือว่าเรื่องประชามติสำคัญกว่า
คือมันแย่จริงๆฮะการตั้งใจให้มีแคนดิเดตนายกมี3คนเนี่ยมันมาด้วยเจตนารมณ์ที่จะทำลายพรรคการเมืองให้มันมีความขัดแย้งภายใน แล้วปัญหาที่แย่ไปกว่านั้นอีกต่อให้พยายามแก้นะฮะศาลรัฐธรรมนูญก็บล็อกได้ต่อให้แก้เนี่ยแก้ในรูปแบบที่กระทบโครงสร้างเสาหลักที่ค้ำจุนรัฐธรรมนูญฉบับนี้และนั่นก็คือองค์กรอิสระต่างๆเนี่ยถ้ารื้อหมดนะฮะศาลรัฐธรรมนูญก็บล็อกได้ไม่ใช่บล็อกไม่ได้บล็อกได้อีก
แล้วทำไมมันจะต้องแก้เอาว่าไม่ต้องพูดเรื่องกกตสตงจปลอหอะไรเงี้ยก็ได้
สิ่งที่เกิดขึ้นมาตอน
อืม
เอาแบบง่ายที่สุดทุกวันนี้เด็กจบมาคิดว่าหางานทำง่ายปะ
ยากมาก
ยากมาก
คนที่มีงานทำอยู่แล้วโดน lay off ง่ายปะ
ง่ายมาก
ง่าย อืม
เอ๊ะทำไมดูร้อนๆ
จริงๆคนที่มีงานทำอยู่แล้วทุกวันนี้เขาบอกว่าให้เกาะงาน
เกาะเอาไว้
ถูก
ก็เอาไว้เลย
เลย
เพราะ
อย่าคิดว่าจะติดออกไม่ได้เลย
ถูกไหมเพราะว่าเศรษฐกิจมันแย่เพราะ
ค่ะ
อืม
ว่าตอนนี้ทุกคนตกงานได้ทุกเมื่อเด็กจบมาก็ไม่มีงานทำเพราะอะไรเพราะว่าเงินลงทุนจากประเทศไทยไหลออกนอกประเทศเนี่ยปีละเป็นแสนแสนล้าน
อืม
ต่อเนื่องมาเป็นเวลาเกือบ10 ปีแล้วนะคะเงินออกปีละเป็นแสนแสนล้านเพราะอะไร
อืม
นักลงทุนต่างชาติไม่ลงทุนในไทยแล้วนักลงทุนไทยก็เอาเงินไปลงทุนต่าง
อืม
ต่างประเทศ
ประเทศดีกว่าเพราะว่ามันมีโอกาสที่ดีกว่าและสำคัญที่สุดคือมันไม่นิ่งประเทศไทยมันไม่นิ่ง
อืม
อืมอืม
ไม่นิ่งแปลว่าอะไรเขาไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนายก 3 ปีเปลี่ยน3คน
อืม อืม
พรรคโดนยุบไปตั้ง 2-3 พรรคในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมารัฐประหารใครจะบอกว่าไม่เกิดอีกกล้าพูดปะก็
ค่ะ
อืม
ไม่มีใครกล้าพูดว่าจะไม่เกิดอีกเพราะฉะนั้นสิ่งที่นักธุรกิจกลัวที่สุดอะทุกท่านน่าจะทราบดีกลัวอะไรเขาก
อืม ว่าเสถียรภาพ
ลัวความไม่แน่นอนถูกไหมเขาลงทุนไปร้อยล้านพันล้านเนี่ยเขาไม่รู้ว่าสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นกับธุรกิจของเขา
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอมันเป็นแบบนี้เขาก็รู้สึกว่าเขาไม่เอาดีกว่า เขาออกไปอยู่ที่อื่นเอาเงินไปลงทุนเวียดนามเอาเงินไปลงทุนแม้แต่กัมพูชาอะไร
อืม
อืม
อย่างเงี้ยดีกว่าขนาดประเทศแบบว่าสแกมเมอร์อะไรก็รู้สึกว่าอย่างน้อยก็
อืม ปลอดภัยกว่า
ปลอดภัยกว่าหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นการมีรัฐธรรมนูญใหม่มันไม่ใช่หายทุกโรค ไม่ใช่สามารถที่จะเสกเป่าทุกอย่างหายไปในพริบตาแต่มันจะทำให้การเมืองเนี่ยมันกลับมาเป็นปกติ
อืม
อืม
รัฐบาลก็เป็นไปตามปกติแพ้เลือกตั้งก็ออกไปชนะเลือกตั้งก็เข้ามาบริหารบริหารดีประเทศก็ดีบริหารไม่ดีคนก็ไม่เลือกก็เลือกรัฐบาลใหม่มันก็เป็นไปตามระบบของมันเ
อืม
ค่ะ
มื่อประเทศมันนิ่ง โรงงานก็มีคนมาลงทุน
อืม
อืม
มีงานก็มีเงิน
อืม
มีเงินก็มีมาจับจ่ายใช้สอยเศรษฐกิจมันก็ดีไม่ต้องมีใครมานั่งโดน
อืม
lay off ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นใครที่บอกว่ารัฐธรรมนูญไม่เกี่ยวกับเรื่องปากท้องเธอ
อ่าค่ะ
อืม
คิดใหม่ค่ะ
อืม
แต่
ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้เนี่ยที่ชีวิตพวกเราเหี่ยวเฉากันอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะตั้งต้นมาจากระบบกฎหมายสูงสุดของประเทศมันไม่ทำให้เกิดเสถียรภาพในประเทศและมันจึงอยู่กันแบบนี้
ก็คือเอาง่ายๆชอบคุณช่อกำลังจะอธิบายว่าที่เราเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมเราเปลี่ยนนายกกันทุกปี
อืม
เราเปลี่ยนนายกกันทุกปีสวเราก็ได้ยินแต่ว่ามีคำว่าหัวสวถูกต้องไหมฮะศึกต่อศึกตึกที่แบบไม่ควรจะถล่มเลยเนี่ยก็คือสตงเนี่ยก็ยังถล่มขึ้นมาได้กกตก็มาจากสว
อืม อืม ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยมันก็คือ ชีวิตของพวกเราเนี่ยแหละ
วัฏจักร
ถูกต้องวงเวียนชีวิตของพวกเรา
อืม ค่ะ
ถ้ารัฐบาลมัวแต่ต้องมานั่งกังวลว่าวันนี้ฉันจะโดนสอยหรือเปล่าวันนี้ฉันจะโดนร้องผิดจริยธรรมอะไรพรรคต้องมานั่งกังวลว่าฉันไปยืมเงินใครแล้วจะโดนยุบไหมเนี่ย
จะโดนยุบ
จะเอาเวลาเอาทรัพยากรชีวิตที่ไหนมาคิดแก้ปัญหาให้ประชาชน
อืมฮะ
แล้วคุณก็เห็นน้ำท่วมหาดใหญ่อย่างเงี้ยน้ำท่วมนี่เพิ่งเคยเกิดขึ้นในประเทศไทยครั้งแรกป่ะคะ
ไม่ใช่
ไฟป่า PM 2.5 เพิ่งเคยเกิดขึ้นปีนี้ปีแรกป่ะคะ
ไม่อืม
แล้วทำไมมันถึงไม่สามารถแก้ได้เพราะรัฐบาลแทนที่จะเอาเวลามาแก้ไขปัญหาประชาชนมัวแต่ไปนั่งคิดที่จะเอาตัวรอดจากสควิดเกม
อืม
อืม
ที่ชื่อว่ารัฐธรรมนูญ 60 ว่ากูเดินขาไหนถึงจะตกหลุมเดินขานี้มีดจะพุ่งออกมาหรือเปล่าอย่างเงี้ย
อืม
อืม
มันก็ไม่มีเวลามาแก้ปัญหาให้กับประชาชนถูกต้อง
มันก็เหมือนเป็นกับดักไว้ แต่
เหมือนต้องเดินเลี่ยงกับดัก
ฮะ
ตลอดเวลา
ถูก